ขีปนาวุธ NSM หรือ Naval Strike Missile คือระบบอาวุธโจมตีจากนอร์เวย์ที่กำลังเป็นที่จับตามองจากทั่วโลก ด้วยความสามารถในการโจมตีเป้าหมายทั้งบนบกและในทะเล NSM ถูกออกแบบมาเพื่อลวงหลบเรดาร์และระบบป้องกันของศัตรู โดยใช้เทคโนโลยีสเตลท์ขั้นสูงและการนำทางแบบอัตโนมัติที่มีความแม่นยำสูงมาก NSM สามารถบินต่ำใกล้ผิวน้ำเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับ และสามารถค้นหาเป้าหมายได้ด้วยระบบเซ็นเซอร์อินฟราเรดที่สามารถจดจำรูปร่างเป้าหมายแบบเฉพาะเจาะจงได้ หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดของ NSM คือระยะยิงที่ไกลถึง 185 กิโลเมตร โดยไม่ต้องพึ่งพาการนำทางด้วย GPS ซึ่งทำให้ไม่ถูกรบกวนจากสัญญาณรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ NSM มีหัวรบระเบิดขนาดประมาณ 125 กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอที่จะสร้างความเสียหายรุนแรงต่อเรือรบหรือสิ่งปลูกสร้างทางทหารที่เป็นเป้าหมาย NSM ยังสามารถปรับใช้จากหลากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นเรือรบรถบรรทุกหรือแม้กระทั่งเครื่องบิน นอร์เวย์ได้พัฒนา NSM ผ่านบริษัท Kongsberg Defence and Aerospace และได้มีการร่วมมือกับประเทศต่างๆ รวมถึงสหรัฐอเมริกา โปแลนด์ เยอรมนี และล่าสุดญี่ปุ่นและออสเตรเลียก็ได้เข้าร่วมเป็นลูกค้ารายใหม่ ความสามารถในการหลบหลีกของ NSM และการโจมตีที่แม่นยำทำให้มันเป็นอาวุธที่ทรงพลังสำหรับสงครามยุคใหม่ โดยเฉพาะในบริบทที่การสู้รบทางทะเลมีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ หลายประเทศกำลังพิจารณาใช้ NSM แทนระบบเก่าเช่นฮาพูนของสหรัฐอเมริกาเพราะ NSM มีความทันสมัยกว่าใช้งานง่ายและมีความยืดหยุ่นมากกว่าในสนามรบจริง การที่ NSM ไม่มีการพึ่งพาสัญญาณจากดาวเทียมยังเป็นข้อได้เปรียบสำคัญ เพราะในสถานการณ์สงครามที่มีการรบกวนสัญญาณ GNSS ขีปนาวุธที่พึ่งพาระบบนำทางภายในตัวเองจะมีความได้เปรียบสูง NSM ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธสำหรับป้องกันประเทศ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่ทันสมัยของนอร์เวย์ ซึ่งกำลังได้รับความสนใจจากประเทศพันธมิตร NATO และพันธมิตรทางทหารอื่นๆทั่วโลก